เราอาจจะเล่นเยอะเกินไปเราจะต้องไปเอา ไปลิงก์กับตัวภาพ Presentation คือ เพลงมันตีความได้ล่อแหลม ถูกไหมฮะแต่เราไม่สามารถแสดงอาการได้ล่อแหลมดัดเพลงแต่ถ้าเราไม่สื่อ ไอ้ความเพลงจะหายพี่ก็เลยรู้สึกว่าไอ้พวก ขยับขยับอะค่ะอาจจะเกินแต่เราอาจจะเป็นแค่ค่อยๆใกล้แต่ภาพแดนเซอร์ข้างหลังเดี๋ยวเราทำ Presentation ให้ซีนนี้มันใหญ่ พี่ว่าน่าจะ work กว่าเพราะตอนนี้คือทั้งสองคนนั้นเล่นไม่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เป็นนางเอกอะ นึกออกไหมมันมาดอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีหรือมันไม่พอนั่นเอง เดี๋ยวเราไล่ไปทีละอัน พี่รู้สึกว่าหนูจะต้อง อันเนี้ยไม่ได้ยากหนูแต่ยากพี่ ไม่ยากป๊อปคิดเพราะว่าเพลงมันวนกันอยู่หลายอันใช่ไหมมันจะมีลุกหนึ่งผู้ชายอะลุก ผู้ชายลุกสอง ผู้หญิงลุกหนึ่ง แล้วก็ confirm ว่า ต้องทำแบบนี้แบบนั้นผู้หญิงก็ แซงอยากจะรู้อีกทีหนึ่งผู้ชายบอกว่าไม่เป็นไรจริงๆทั้งหมดต้องวันวิวาห์เราต้องเห็นกราฟตรงนี้ชัดเจนแล้วมันถึงจะให้ภาพแต่ละอันมันมี dynamic สำหรับพี่อูนะพี่ว่าอันเนี้ย คิดยากนิดนึงคิดช่วยเขาแบบ ลงตัวเดี๋ยวนะ ขยับอย่างนี้เดี๋ยวนะไม่เป็นไรค่ะพี่อูโอเค ผู้หญิงคนนี้เรียบร้อยไหม ผู้หญิงในเพลงอะ ป๊อปเห็นเรียบร้อยไหม
เหมือน
ป๊อปเห็นไม่เรียบร้อยเห็นเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแต่เหมือนก็รักก็เลยโยนบอกว่าให้แบบ
เรียบร้อยไหมก่อนไม่เกี่ยวกับรักไม่รักก่อนคนละเรื่อง
ก็น่าจะเรียบร้อยอะค่ะ
น่าจะเรียบร้อย หนูเห็นเรียบร้อยไหม
หนูเห็นก็ ไม่ได้หวานแบบ ทักษะอ่อนอะ
แสดงว่าไม่เห็นภาพตรงกันก่อนอันนี้ก่อนลีลามันก็เลยมันต้องถามว่าตกลงผู้หญิงเนี่ยเรียบร้อยหรือไม่ หรือแอ๊บแบ๊วคือเรียบร้อยคือไม่รู้จริงๆ innocent แอ๊บแบ๊วคือ อันที่สามถึงบอกว่าไหนนะยังไงนะขออีกทีที่เขาฟัง ก็ต้องแสบอยู่พอดูเหมือนกัน แต่บอกว่ามันอยู่ที่ว่าจะตีความแต่มันก็คือถ้าตีความยังไงการร้องของหนูอันที่สามหนูก็จะต้องบอกว่า ตอนที่ผู้หญิงลุกอะค่ะ
เร็วๆนะ
เอลซี่
เร็ว
เร็วๆสิคือมันต้องแบบเร็วๆสิมันจะไม่ใช่มันใช่เร็วๆสิมันจะคนละอาการกับเร็วๆสิอยากรู้จริงๆว่าเป็นยังไงอะ มันสำคัญนะผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงยังไม่รู้เรียบร้อยหรือแอ๊บแบ๊วหรือขี้กลัวมากๆคือ แต่ว่ามันไม่น่าจะใช่อันนี้ว่ะเพราะถ้าพูดประโยคว่าเร็วๆสิเนี่ย <laughs> ดิฉันว่าคงไม่ใช่ ประโยค คิดว่าไม่ใช่ หาให้เจอว่าตกลงจะแอ๊บแบ๊วหรือจะเรียบร้อยจะแอ๊บแบ๊วมันถือว่ามันก็จะทำให้ลีลาที่คิดออกมาได้สูงสูงส่งแล้วก็ดูมีจริตมากกว่านี้มันก็คือจะ จัดจ้านขึ้นน่ะพอจัดจ้านมันก็จะเข้ากับธีมของวีคนี้เพราะเราต้องการให้มันปลดปล่อยออกมา ถ้าเล่นกลมๆตอนเนี้ยผู้ชายดูไม่เป็นเพลย์บอยเลยอ่ะผู้ชายดูกลัวเมียตั้งแต่ยังไม่แต่งเลยอ่ะ ฮะ ถูกปะมันต้อง ผู้ชายมันมี step ด้วยนะว่าลุกลุกเนี่ยมันอาจจะมี5-6 step อ่ะ ร้องว่าอะไรนะคะ
ใกล้ถึงวันวิวาห์
No no อ่ะท่อนที่รู้สึกว่าลุกอ่ะ
ครู
นิดนึงนะ
ไม่ ครูอ่ะ
อ๋อตามใจครูเป็นไร
ตามใจครูเป็นได้ ก็ครูเขา
ตามใจครูเป็นไรก็ครูคอยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
โอเค
จมูก
หนูลองทำท่าแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ กึ่งลวนลามหรือใช้คำว่า จูจีอะนะ เอาไม้ออกให้กูก่อน ตามคำที่หนูร้องเลย
โอเค
อ่ะ3 4
ตามใจครูเป็นไร
อ่ะครูดูขี้กลัวมาก ครูดูไม่เพย์บอยเลย ตามใจครูเป็นไร ต่อสิคะ
เธอ
ก็ครูนั้นคิดไม่ซื่อ
โทษเธอ
โทษเธอจะถือทำไมก็ถึงเนื้อถึงตัว แต่ตอนนี้ดูรังเกียจดูเหมือนเป็นสัตว์ป่าหรืออะไรที่มีสะเก็ดอยู่ที่ผิวหนัง
ครับ
ถูกปะ เมื่อวานตอนที่เรา introduce จะบอกเลยว่า แนนไม่มีเพศ เหินฟ้าก็มีเพศณที่เล่นหนูต้องผ่านด่านตรงนี้ได้ก่อน
ครับ
นี่คือแขนมีเหมือนกันแขน ไม่มีแขนผู้หญิงแขนผู้ชาย
ครับ
อืม
หนูต้องบอกบุคลิกภาพของครูคนนี้ว่า ลวนลามเหลือเกิน เพราะอะไรเหรอคนดูต้องการเห็นสิ่งนั้นที่การแสดงออกถ่ายทอดกับเพลงเหมือนกัน ตามใจครูเป็นอะไรกับครูนั้นคิดไม่ซื่อโถเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาใกล้
โถเธอจะถือทำไม
จมูก
หันมาไปอ๋อ
เออ
อย่างนี้คงสวยมากผู้หญิง หันงี้ไหมฮะ ลีลาดีมาก ผู้ชายจะหอมแบบนี้เหรอฮะ
อ๋อโอเค
work จากธรรมชาติเขาเป็นท่อนๆตอนนี้ ต้องทำสี่กราฟให้ได้ว่า ลุคหนึ่งของเขา ลุคลวนลามสอง ลุคหนึ่งของเขาคือ เร็วๆสิหรือว่าแบบเร็วๆสิ เร็วๆสิถูกปะแต่อันเนี้ยเราไม่ต้องละเอียดมากเพราะจริงๆมันจะมีภาพขยายถูกปะภาพขยายคือตัวแดนเซอร์เพราะถ้าบอกว่า ถ้ามันไปถึงแบบ Sound มันค่อนข้างเซ็กซี่อย่างเงี้ยมันไม่ต้องให้นักแสดงขยายให้ภาพประกอบเพราะ presentation สุดท้ายก็เลยแบบ เจ้าบ่าวจัดฉากไปไง ก็คือประโยคสุดท้ายร้องว่า
อดหัวใจไว้รอวันวิวาห์ครับ
อดหัวใจแล้วนี่คือ ceremony คือ opening ceremony คือจัดงานเลยประโยคท้ายนี่คือ มาหมดเลยออเคสตรา lighting จากขนมเค้กมา อ้าว
ครับ
ค่ะ
ฮะ โอเค
ค่ะ
อ่ะไล่ค่ะไล่ยังค่ะแต่ยังไม่เข้าใจแน่นอน ลองดูลองเล่นค่ะตามใจครูเป็นไรเล่นเองเลย
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูเคยคิดไม่ซื่อ
นั่นแหละ อ่ะผู้หญิงดูรังเกียจเอาใหม่ ผู้หญิงคือรู้สึกแล้วก็พูดออกมาไงก็ครูนั้นคิดไม่ซื่ออย่าพึ่งเพราะว่าอย่าลืมมีตั้ง5ประโยคถ้าหนูรังเกียจขนาดนี้ต่อไปหนูต้องงี้เลยกันที่5แน่นี่คือกราฟ
ค่ะค่ะ
ค่อยๆรังเกียจ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่ะไป3 4
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูเคยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
อันนี้ก็ดูไม่มีชั้นเชิงเลยเหินฟ้า
จมูก
มันต้องเป็นลีลาที่มันยังไม่ถึงลวนลามอ่ะอันนี้คือลวนลามนึกออกปะอันนี้คือโอบอันที่หนึ่งอันที่สองคือ
อ๋อครับ จะถือทำไม
มันเหมือนจะโออะแต่ นี่ถึงอันที่สามมันอาจจะงี้เปล่า อันที่สี่ เอาไว้ที่อกกะหอมแก้มนี่สะบัดหนี และอันที่ห้าของหนูแล้วค่อย
อ๋อ
แหมนี่มันก็3-4ท่าแล้วนะพี่ก็ยังดูจะเหนียวแน่นนึกออกปะ
ค่ะ
เก็ตป่ะอันนี้มันช้อนอันนี้สมจริงป่ะอีกที สมจริงมาก
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูเคยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาใกล้
อิดไปเฉยไว้คนดี
โอเค เบลมาหาพี่อูแสดงว่าประสบการณ์ในการใช้ร่างกายของเหินฟ้ามันต่ำหมายความว่าหนูไม่มีมาก อยู่นี้จะได้ลองดูว่าเล่นผู้หญิงสองคนต่างกันไหม โอบครั้งที่หนึ่งเอาตามผูเลยนะอยากโอบ โอบข้างหลังเขาแล้วอยากให้เขาหันหน้ามาชนเราผลักมือยังไง อยากจับมือเขาเป็นยังไง อยากจับมือเขาไว้ที่หัวใจเป็นยังไงอยาก อ่ะจำได้ไหมโอบมือเดียว โอบมือหนึ่งนี่คือท่าที่หนึ่ง นะคะท่าที่สองคืออันนี้ การต่อเนื่องไม่ต้องจำเดี๋ยวพี่จะรู้เลยว่าหนูพิการหรือว่าหนูไม่พิการเข้าใจไหม 1 2 3คือมือ4คือหัวใจ5คือจูบเล่น connect ค่ะ ไปร้องไปด้วยค่ะอยู่ที่หนูค่ะ เอานี่เอาที่นี่ ค่ะ แนนยืนที่เดิมไม่ต้องมองเขา อ่ะเริ่มค่ะ
ต้องเล่นด้วยใช่ไหม
เล่นค่ะแนนเอาเสียงออกมาเฉยๆ
ค่ะ
ตาม
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูคอยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาไกล
อด
นะต่อ
เฉยไว้คนดี
อะไรเฉยไว้คนดีอยู่เฉยไว้คนดีคืออะไร
ลืมอ่ะ
ไป
เอ็ดไปเฉยไว้คนดี
นอนบ้างเปล่าเนี่ยท่องเนื้อว่าเหินฟ้าเหินฟ้ามาอีกทีเร็ว
โอเค
อีกทีใหม่
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูคอยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาไกล
เอ็ดไปเฉยไว้คนดี
อุ้ยเบื่อหรือใจ
พัก
ขาดทุนเริ่มไปทุกที
พัก อุ้ยเบื่อหรือใจ อ่ะโอเคขออีกทีค่ะเหินฟ้า
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูคอยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาไกล
เอ็ดไปเฉยไว้คนดี
ร้องเพลงแรปกันเหรอคะเร็วไปไหนอะ
อุ้ยเบื่อ
<laughs> ร้องแรปกันเหรอบีมลุกขึ้นมา มา work ท่าที่หนึ่งแนนมา โอ้ผู้หญิงท่าที่หนึ่ง นะคะ
ครับ
ท่าที่สองคนนี้ท่าที่สามมือจับมือท่าที่สี่หัวใจได้ละหอมโอเคลอง work ดู ไป work ไป3 4ตามใจคร
ตามใจครูเป็นไร
ูเป็นไร
ก็ครูคอยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
ไหล่ก่อนลูกไหล่ก่อนไหล่ก่อนแล้วค่อยมือ
จมูกอย่าหันมาไกล
เอ็ดไปเฉยไว้คนด
โอ้โหอีนี่เล่นจริงเล่นจริง
ี
เล่นจริงอีนี่เล่นจริงโอเคเห็นฟ้าเรื่องงงว่าเอ๊ะใครนะใครท่าที่สองอันนี้เล่นจริงจำด้วยสองนี้ก่อน shoulder ก่อนสามคือมือ hand สี่คือ
ครับ
heart ห้าคือ kiss
อะไรก่อนนะ
ไหล่ก่อนบ่าเดียวแล้วก็ไหล่สอง
ไหล่ ไหล่เดียวสองไหล่
แล้วก็มือ
มือ
แล้วก็หัวใจแล้วก็ kiss อ่ะ3 4
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูคอยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาไกล
เอ็ดไปเฉยไว้คนดี
อุ้ยเบื่อหรือใจ ขาดทุนรำไปทุกที
ไปได้แล้วค่ะนั่นอันนั้นคือยอมเขาเลยค่ะอุ้ยเบื่อหรือใจ ลอนสมาธิกับคำนิดนึง อ่ะ บีมมาเล่นกับเบลสิคะ ไม่เพราะบีมกับเบลก็ยังต้อง connect กันอยู่ดีเป็นคู่รักแตกต่าง character กันนั่นเองตอนนี้ต้องเชื่อเป็นคู่รัก อ่ะหนูร้องสองคน3 4
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูคอยคิดไม่ซื่
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาไกล
เอ็ดไปใช้ไว้คนดี
อุ้ยเบื่อเหลือใจ
ระหว่างเหินฟ้ากับบีมคนไหนที่ทำให้หนู feel มากกว่ากัน
น่าจะบีมค่ะเพราะว่าเหินฟ้าเหมือนยังไม่ค่อยกล้าเล่น
แข็งๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สิ่งที่สัมผัสได้คือร่างกายก่อนเลย นะคะถ้ากล้องได้บันทึกภาพไว้ให้กล้อง ทำเป็นสองช่อง compare ระหว่างมือเหินฟ้ากับบีม นะคะพี่ไม่รู้เขาตัดหรือเปล่านะให้เห็นเลยว่า หนูเป็นว่า อันนี้มันเพื่อนชาย
ไม่ใช่
นึกออกปะแล้วคือไม่ได้อยากกอดเขาร่างกายมันก็จะฟ้องมาแบบนี้แต่ถ้า เอ้ย ชอบว่ะ เฮ้ยแม่งทำเป็นโอเขา เฮ้ย
เขินสุดใช่ไหม
นึกออกปะ มันต้องรู้สึก แล้วมันต้องใช้ inner จริงๆเพราะ inner เนี่ยถ้าถูกเนื้อต้องตัวกันเนี่ยถ้าเกิดในสายที่ผู้ชายผู้หญิงที่ มันต้องรู้สึกใช่ไหมคะบีมค่ะ โอเค อ่ะ work กันแล้วก็ หนูเป็นกับผู้หญิงทุกคนไม่ใช่เป็นกับแนนนั่นแสดงว่าโดยนิสัยหนูมันแข็ง เข้าใจไหมแข็งเกินไปต้องให้มันเขาเรียกมีความอ่อนโยน นี่ไม่ใช่ผู้ชายแต่เขาดูอ่อนโยนมากกว่าเขาดูนุ่มนวลดูให้ความรู้สึกจริงๆเวลาเต้นคู่จะรู้สึกจริงๆอ่ะหนูทำให้น้องดูทีนึง หายใจแรงมากเลยค่ะแน่นหันหน้ามาด้านนี้3 4ตาม
ใจฟูเป็นร้องใช่ไหมคะ
เอาเหรอไม่ร้องจ้า
สี่ตามใจครูเป็นไฟ
ตามใจครู
ก็ครูเคยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาใกล้
ยังหันหาก็ก่อน
เอ็ดไปใช้ไว้คนดี
อุ้ยเบื่อเหลือใจ
อ่ะนี่เขาหอมจริงนี่หนีก่อนคิวด้วยเห็นไหมล่ะเขากลัว เข้าใจป่ะรู้สึกจริงซ้อมซ้อมรู้สึกงานของหนูอะไม่ใช่งาน blocking งานของหนูคืองานตัวหนูเองอะหนูจะถ่ายทอดเพลงออกมาได้ยังไง ใช่ป่ะ เขินไม่มีมันต้องแสดงมาก็รู้สึกยังไงก็รู้สึกอย่างนี้นี่คือเลเวลหนึ่งตามใจครูเป็นไงแค่เลเวลหนึ่งก็ยังไม่ผ่านเลยเลเวลสองหายนะแน่นอน อ่ะเลเวลสองคือ ค่ะ
เดี๋ยวนะประเดี๋ยวสิถอยหนี
ไม่เอานะ
ได้
ไม่เอานะ
เดี๋ยวก็ถึงแล้วลูกแป๊บเดียวไม่นาน
ไม่เอา ไม่เอานะ
เอ็ดไปใช้ไว้คนดีอุ้ยเบื่อเหลือใจ แม้อยากรู้ดีก็ควรต้องมียกคูเอากำไรเรื่อยไปว่ายังไงก็ไม่ฟังต้องตามอีกอะโถอย่าทำตึงตังโถ เดินไปโถอย่าทำตึงตัง
ใช่ค่ะ
นึกออกว่ามันโถอย่าไปน้องโถอย่าทำตึงทำเป็นกระชากด้วยแต่ว่าแล้วค่อยมานุ่มนวลกับเขามันต้องล่อเขานิดนึงโถอย่าทำจึงตังตาตาดีตาดีดาเธอ
ไม่เอา
ไม่เอานะ
ไม่เอาโอ้โหสะบัดทีนี้เริ่มสะบัดไม่เอาอันเนี้ยค่อยสะบัดตอนนี้
อ๋อค่ะ
สะบัดเมื่อกี้ตอนนี้ต้องถีบแล้วไม่เอาหน้า นิดเดียวนะ
ไม่เอานะ
นิดเดียวนะ
ก็จะบอกเรื่องวิวาห์
นึกออกปะ อันเนี้ยมันไม่มีกราฟมันเล่นนัวๆกันไม่พอ มันต้องกราฟหนึ่ง ธรรมชาติหนึ่งกราฟสองกระชากให้นิดหนึ่งแล้วต่อสิคะ
ไม่เอานะ
ตอนเสร็จแล้ว
ก็จะบอกเรื่องวิวาห์
บอกเรื่องวิวาห์
ก็หนูก็ปีกตัววิเวกก็จะบอกเรื่องวิวา
บอกเรื่องวิวาห์
ทำเป็นไขสื่อต่อสิคะ
จะบอกเรื่องวิวา
เรื่องวิวา
ห์
เดี๋ยวเธอนาจงเชื่อคร
ห์
อุ้ย
ต
ู
พอนะ
อนนะ
แล้ว
ประเดี๋ยวสิ
อุ้ยพอนะ
จะก็ ยังสิก็เชื่อครูหนูต้องเข้าอีกทีมันถึงจะพอนะถูกปะ ใช่ปะ
ครับ
เราต้องเชื่อครูทีนี้จับแก้มก็ได้
ไม่พอนะ
เชื่อครู
เนี่ยเมื่อกี้จากอกไหล่จับมือมืออยู่ที่หัวใจแล้ว ใช่ไหมจับมือจะมาที่หัวใจไม่รอดไว้คราวนี้ต้องยังไงล่ะ ต้องงี้หรือเปล่า ก่อนหรือเปล่าหรือจะจับแก้มเลยเลเวลความดีกีของหนูคือไง หรือจะก็พอนะหรืออะไรไม่รู้ แต่ว่าถ้าเขาเล่นไปถึงจุดหนึ่งแล้วเขาเล่นไม่อิน เอาออกจากตัวเขาเลย ก็คือแค่อบไว้แล้วก็ใช้ภาพข้างหลังช่วย ได้ไหมพี่ว่ายากอันเนี้ยเดี๋ยวต้องแบ่งกราฟ ไปทำนี่ก่อนไปทำ ลุกหนึ่งลุกสองแล้วผู้หญิงลุกแล้วก็ confirm อันอื่นไม่เป็นไร กราฟไปแยกมา ยากสุดๆไปทีละอันนะถ้าแต่ละอันไม่ confirm ก็เดี๋ยวมาลดกันเดี๋ยวพี่อุ๊บแก้ให้อีกที